สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดพระอาจารย์นิรนามนะครับ ซึ่งจะอัญเชิญปู่ตาเดียวในวันที่25นะครับ แล้วก็วันที่27ก็อัญเชิญ ปู่กุดแห่นะครับก็ฟังคำเว้าคำจาในการปรึกษาหารือกันครับ
สาลี่
แอปเปิล
บักพร้าว
แอปเปิลนี่ต้องจำกัดว่าปลูกอยู่จังหวัดใดบ่ ของนอกบ่เอาของนอกบ่คือของทางเชียงใหม่
เอาของบ้านเฮาแล้วกัน
โอ้อ่ะเนาะโอเคแล้วก็มีมักมี่
ขนุนค่ะ
โอ้ขนุนครับ
อย่าพูดว่ามะมีนะคะ
โอเค
ต้องเรียกขนุน
แล้วก็
มันจะได้หนุน
แล้วมีอย่างอีกครับ
ขนุนแล้วก็ แก้วมังกร
แก้วมังกรนะ
จ้าแล้วก็มะพร้าวนะ
มะพร้าว อ๋อมะฮุงเอาไหม
มะหุงเอาค่ะมะหุง
โอเคโอเค
นะ
มะกอนบ่ดีมะกอนต้องเรียกมะหุงมะหุงมะเฮียง
จ้าจ้า ทำแค่นี้บ่
บกอกเด้
ซ้ำนี่ครับ
บกอกก็บ่เอามาตำบักหุ่งบ่
ว่าเพิ่นเอาผลไม้มาเขาในพิธี
เขาพิธี ไม่
ส้มเอาอีกไหมส้ม
ส้มเบิ้งส้มแก้วมังกร แอปเปิ้ลสาลี่ เป็นไปได้อยากให้องุ่นน้ำเนเด้อ
องุ่นใช่ไหม
ใช่มันสิได้มาเป็นกลุ่มเป็น
อ๋อมันน่าสิได้อยู่มื้อนั้นก็สิบ่ซื้อองุ่นมามันค้างหลายมื้อยาม
ทับทิมมีก็ดี
โอเคโอเคอะไรนะทับทิมเหรอ
ใช่ค่ะ
ทับทิมไม่ได้มาบ่เนี่ย
ไม่มีเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับ เนาะ
ค่ะ
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่องนะคะจัดเลยนะคะ
เอาเจ๊จินดาคอยบ่ไปที่เจ้าว่าเว้าเลี้ยงตัวเลขให้ข่อยเรื่อง
เออมาเอาพี่
เว้าเลี้ยงตัวเลขให้ข่อยก่อนเดี๋ยวให้เราคืนเขาก่อนเราสิหัวรักข่อย สิแค้นเขา
สนิทก็เอามาทายมาลงมา
เอ้า ข่อยบ่ได้คีบ
ขอโทษนะคะ เรื่องตัวเลข บอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมทีมงานดิฉันอักซื้อกันหมดแล้วค่ะสบายมาก
โอ้พากันอักซื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเจ้าอย่าอักเลยเจ้าเว้าสู่ค่อยฟังเนี่ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าปล่อยไป
อักซื้อตัวไหน
เขาไม่ถูกมา
ไปถามเจ้าอักซื้อตัวไหน
เขาก็ด่าตั้งแต่อีสางถึงอีงัวอีเป็ดอีไก่
<laughs>
มีราคาทั้งนั้นตัว
เอาเว้ากันดีๆเจ๊เอาล่องวางดูมีแนวทางให้เว้าไปเปยดูไปเปย ไปเปยเว้าสู้กันฟังตัว
ไปเปยนะคะ
ครับไปเปยครับไป
เอายักตัวก็ได้
เอาตัวเดียวเนาะ
ครับ
ที่ทีมงานที่จัดอยู่แถวนี้นะคะ ก็พากันอักซื้อกันแล้วค่ะเพราะว่าฝันดีมากค่ะ
โอ้ฝันว่าจังไหนครับ
ฮะ แต่ว่าไม่บอกตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดว่าบอกไปเดี๋ยวทุกท่านที่ชมอยู่ไปซื้อแล้วไม่ถูกมาด่าดิฉันค่ะ
โอ้เพิ่นบ่ด่างวดนี้เพิ่นบ่ด่าเจ๊งวดนี้เพิ่นบ่ด่า
ก็เลยบอกว่าได้ค่ะ เพราะว่าขอยบ่ได้บอกให้เพิ่นไปซื้อขอยบอกให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
ครับ
มักก็จัดขัดก็ผ่านเพิ่นก็บ่เข้าใจค่ะด่าดิฉันนะคะแม่นดิฉันขอบคุณหลายๆให้พรนะคะเด้อ
เอาเพิ่นเอาให้เฮากินเฮาก็ได้สองหาเฮาก็นำตัวลอตเตอรี่ยังอยู่เด้อค่ะ ยังบ่เกาะสองหาเฮาชุดใหญ่
อยู่นี่แหละครับเห็นสองหาด้วยครับนี่งามๆนี่แหละครับสองหาโตสองโตมังเกิ้งเลยครับ
มันเกิดสิ
อีสองมาก่อนแล้วอีหามาที่หลังครับก็เลยเป็นสองหานะครับ
กล้วยกล้วยพ่อไปกล้วย
กล้วย
กล้วยพ่อไป
กล้วยอยากได้กล้วยกล้วยอันนี้มันก็สวย
น้ำว่า อยากได้น้ำว่าวะ
กล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมท้องอะนะ
ซุกบ่
อันนี้เหลือง
เรา เขาก็ต้องเอาซุป เขาก็ต้องเอา
เอามันหด เอากาประมาณมามันหดมืออื่นนี่มัน
เขากาว่า บอกเขาว่า มืออื่น มืออื่น เฮ็ดพิธีมืออื่นไหวมืออื่นบางเสียเขาจะจัดให้เขาดอก เพราะว่า
กล้วยเหิมนะ
เพราะว่า จัดประจำจนมานั่นรถหน่อยๆนะอันปลอเลยนะ ของไหวเนี่ย เพิ่นว่า บอกหลายหลัง ไหวดีหลาย เดี๋ยวกับตุ๊ดจีนเดี๋ยวกันนั่นอันนี้
คนนี้คนกำลังเฮ็ดอันนั้นอยู่นี่ไปเบิ่งผู้คนไป ไปใช่ให้มันเต็ม เห็นแล้วว่าเราสิปล่อยตัวเลขให้
แม่นวันที่25ชัดเจนครับ
อ๋อชัดเจนเพิ่นสิเว้าเรื่องตัวเลขสู่ฟัง
ครับแม่นแม่น
แต่ว่าสิถือว่าถือก็ค่อยว่ากันที่หลังเนาะ
ครับแม่น
อันนี้เฮาก็ถามตัวเลขนำเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นเว้าให้ฟังว่า7 ปีเพิ่นถือมาตลอดเลข
7 ปีถือมาตลอด
อืม
ครับนี่ก็เว้นคันบ่ถือก็เว้นงวดสองงวดก็ถืออีกจังซี่นะ
เฮียนสั้น โอ้ถืออีกโอ้
ครับผมบ่แม่นถือตลอดต่อเนื่องนะแต่ว่าเว้นงวดบ่เกินสองงวดก็ถือ
โอ้ ครับผม
ครับเราก็ดวงดี
ได้ยินข่าวว่ารถล่าเฮียนสั้นบ้านซองอหังสาริมนาทรัพย์เล่านี่ได้มาจากตัวเลข
มาจากตัวนี้โดยเฉพาะเลย
ได้มาจากเลขโดยเฉพาะ
ครับผม
อืมคือเมื่อนั้นมีโอกาสได้คุยกับเราใกล้ชิดเลย
ครับแม่น
บุญพลาก็ได้เนาะ
ครับผมครับ
อืม
จังว่า FC ทุกคนก็อย่าปล่อยถิ่มเรา
ครับ
ติดตามไปครับผม
โอ้โหบ่ปล่อยถิ่มแล้ว
ครับ
จังว่าผมว่าวันที่25นี่ ผมสิมาตั้งแต่ตี2
ครับ
มาถ่าเล่าอยู่นี่
ครับ
ก็คือเฮามาฮอดเฮาก็สิถามตัวเลขก่อนอื่นอย่าฟ้าวให้เราเฮ็ดหยัง
แม่น
เฮาก็สิถามตัวเลขเด้อตัวเลขได้ตัวใดแม่ก็สิถามก่อนอื่น
แม่นครับผม
เพราะว่ามันสิได้ฟ้าวเอาไปวิเคราะห์เด้
เราก็สิอยู่น้ำกองเหย้านั่นล่ะเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพกองเหย้า
โอ้เราเป็นเจ้าภาพกวางเหย้าบ่
ครับผมแม่น
โอ้ใจบุญสุนท่านเถอะเนาะอีแม่ให้ไว้บุญได้กุศลหลายๆเด้อได้อานิสงส์หลายๆอืม
ครับ
เอ๊ะกินน้ำจะแก้มือเรื่องวันนี้นะ
บุญพลาได้ตัวเลขได้ตัวเลขมาใส่อีก
ผู้ใดก็บุญพลาสิมาน่ะ
โอ้ตัวเลข
ผมท่านได้ฟัง ผู้ใดก็สิมา
โอ้อันนี้อันนิตสาครับ
อนิตสา
คุณแม่อนิตสาเนาะ
คุณแม่อนิตสาครับบ้านดงยวด
บ้านดงยวด
ครับเราเป็นเจ้าภาพกองเหย้านั่นแหละ
โอ้ครับเพิ่นถือเพิ่นถือหวยรวยเบอร์ดุ
ที่มือนี่แหละ แม่นครับ
โอเคครับจะรอเพิ่นเนาะครับวันที่25ครับ
แม่น รอติดตามเราครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
คือวันที่แห่องค์ปู่อัญเชิญองค์ปู่มาวัด พระนิรนามนี่จะไม่อักแน่นอน จะบอกไปแต่ว่าถ้าใครชอบก็ซื้อตาม ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ครับว่าสอง
แมนว่าสองนะคะ <laughs> นะคะ
จบมาเต้
พรุ่งนี้ก็จะมีงาน
28
บวงสรวงปู่ตาเดียวค่ะ ของที่วัดนี้ค่ะ จ้าของเป็นปู่ภูมิเจ้าที่ที่นี่ค่ะ และทีนี้ วันที่ 27 นี่ก็คือปู่พรันตีไกรสอนภูริสิโธเป็นองค์ใหญ่2 เมตร 80 เซนนะคะ องค์ใหญ่มาก แล้วจะมีนางรำ17 คน เพราะว่าเพิ่มมาอีกคนหนึ่งก่อนหน้านั้นบอกไปว่าเป็นวันที่ 16 16 คนนะคะ แต่ทีนี้นางรำเขาอยากจะมารำด้วยเป็น 17 คนค่ะ และทีนี้ก็ วันที่ 17 เนี่ย 27 เนี่ยอักไว้ไม่ได้แน่นอน ทุกคนที่มาคือต้องทราบตัวเลขว่าเป็นตัวไหนนะคะ
ครับตกลงเป็นวันที่27นะเจ๊นะ
ใช่ค่ะ จะเป็นวันที่แห่ปู่เข้ามาเนี่ยค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจน
แต่เป็นในส่วนของตัวเลขของเจ๊จินดาเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับตัวเลขทางวัดเราเนาะ
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยว แต่มักกันซื้อน้ำบ่มักกะพานแต่ว่ายาดา
ครับผม
แม่น ดิฉันกับโบโลว่านี่มันสิออกหรือบ่ออกเพราะว่าดิฉันก็บอกไปแค่เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
ครับผม
แมนเพราะว่าดิฉัน เบ้าจนชิ้นเบ้าจน
คล่อง
แมนเต็มเต็ม
โอเค
มา ชอบก็จัดค่ะ
ครับโอเคโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณเจ๊จินดามากนะครับเดี๋ยวยังไงวันที่27เดี๋ยวยังไงจะมารบกวนอีกทีนะครับคุณจินดาครับ
แม่นค่ะ จ้า แน่นอนค่ะ เธอไม่รบกวนฉันก็จะประกาศเลยค่ะ สาธุค่ะ
แห้งมันฝุ่นแห้งเต็ม
จะมากินอันนี้น้ำข่อย
หอมบ่หอม
เจ้าว่ากินนะข่อยจะเสียใจได้จิ
เจ้าเฟี้ยเขาเฟี้ยเขา
เจตู้
หอมซุยซุย
แม่น
บ่
มันมีครบใบบอกมีใบบอกมีใบบอกย่อมด้วย
ครับสรุปแล้วเลขที่หน่วยกล้วยก็จะเป็น 25 นะครับ 25 ครับ แล้วก็วันที่ 25 มีนา และวันที่ 27 มีนา ก็จะมีตัวเด็ดตัวดี มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ และคลิปต่อไปก็จะมีให้ท่านได้ชมอีกครับ